โอ้เออ
เป็นจังได้มื้อนี้
เอาเบิ่งหน้าไก่
ก็เป็นนัวอ้าเสีย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
แซ่บๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ เขาได้แกงปลาพี่น้องนี่แกงปลาแล้วก็ตำกระปุ่น
สวกระปุ่นพี่น้อง
อืม
กินข้าวน้ำกันพี่น้องอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ไห้อยู่หน้าส่วนข้าวปุ้นมันก็ใส่กระซ้ำเลยพี่น้องบริถือถั่วถือบวงมาอันนี้ซับไว้หน้าเอาแกงบางมาส่งพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นนัวอ้าเสีย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
แซ่บๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ เขาได้แกงปลาพี่น้องนี่แกงปลาแล้วก็ตำกระปุ่น
สวกระปุ่นพี่น้อง
อืม
กินข้าวน้ำกันพี่น้องอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ไห้อยู่หน้าส่วนข้าวปุ้นมันก็ใส่กระซ้ำเลยพี่น้องบริถือถั่วถือบวงมาอันนี้ซับไว้หน้าเอาแกงบางมาส่งพี่น้องเอ้ยบาง
ยังปลายัง
ปลายังก็ปลา
ปลาขะแยง
ขอบ่ ได้ไหมคะตรงนี้
ปลาดินเอามาให้
อืม
อืมเอาไปโชว์ลูกแกงกินอยู่น้องแซ่บบ้าน แบบไปหาปลา
บ้านอื่นเท่าไรเนาะคือมีปลาขะแยง
ปลาอยู่เซ่
อืม
เซ่อะไร
เชื่อแล้วนะหมูยัก
หนวดมันเลย
แกงปลาพี่น้องปลาขะแยง
ยามน้ำน้ำตกน้ำฝนตกเห็นแล้วทางบ้านค่ะ มันขึ้นบืนขึ้นมาแต่น้องเสียงหองอีอัดอีอัดอีอัดนี่
มันเหาะไม่ปลาขะแยง
โอ้เสียงอันยังมัน
คือปรากฏเครื่องเงียงนั่นนะ
เสียง อืมไปส่อง
ปลาขะแยงก็
ไปส่องเบิ่งพันมีแต่โต๊ะสำนิบโกะ
แบบเดียวกับปรากฏ
ปรากฏก็ห้องอยู่จิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊
สำนิบโกะนี่
อืม
บบ่
แต่มันสิ
สิ้นสิ้นเขา
มันห้อง
โตหน่อยกว่าปรากฏหน่อยหนึ่งอืม
จังซี่แหละ
มือแบบเพื่อนๆก็งามงามพี่น้องรู้ค่ะ
คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
กินเขาวกับเขาว
แซ่บ
กินข้าวเปลือกกับข้าวปุกับเขาว
สมปลาแป๊ะก็มีบ่ได้ออกมายังจะบ่กินประจำทำไมเห็นไม่ทราบ
พี่ก็บ่หาบ่มัก
อืมเลยมึงในโทรศัพท์ <coughs> เห็นอันผู้เป็นอาการโควิดนะนะเขาใส่ออกซิใส่ยาหายหันได้
อันนี้มันเป็นแฮง
เบิดทุบเป็นตะยาน
โคม่า
อืมพอกลับไปเบิ่งอื้อก็จนยาน
ช่วงนี้ติดแห้งก็แล้ว อาการหนักที่สุด
ไก่ก็อยากนำ
อยู่ไห่อยู่หน้าแหละปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
ตะยาน
โควิดมาเฮากะ
กินข้าวไปนำเราเรื่องโควิดไปนำพี่น้อง
เฮาก็เซยเฮาอยู่ไห่อยู่หน้า
ใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซับปุยหน้านี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจซับปุยหน้านี่มีกำลังใจในการถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลวงหนามพระสุขุทุกคนเด้อพี่น้องกินข้าวอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องเออขาดเคินนั่นนี่แหละ
กระโตกับบ่มี
อยู่เที่ยงกันประมาณแล้วก็มีประตูใหม่
นี่เอามา
อืม
จะหลังบ่
หมอคนมีการเนาะของเขา
อืมมากินถ่ายคลิปบ่
ขีบผมไม่กินซื่อๆนะ
อืมมันเท่านี่นะขอไปเบิ่งซ่องอันพระบอยเขาลงอันแม่ลงแต่บ้านบอก
เราลงพีนะปะ
ว่าอัน อืมพอไปอันพี่เราออกนะสั่นระยะนะ
ถ้าคนเขาไปเบิ่งเว้ยไปออกเพิ่นออกไปเบิ่งอันออกออกไปลืมอยู่พี่บ่ให้เบิ่งอย่านะเว้ยแต่ขนาดเพิ่นว่าว่าเฮ้ยวะอีหยังก็เพิ่นว่าผีสอนถ่ายอยู่
เบิ่ง
ตัวเองก็ย่างไปหาเพิ่นปับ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 เลยเลย
กินแบบ กินแบบบาบะไลเนาะพี่น้องไงบาบะไล
อ้าวไปนั่งอันในดอก
อ๋อกล่องเขาคือมืดใช่ปะมันเป็นบุบบุบบับบับอยู่
ฉันเหลือ
อืม
แซงพี่น้องว่าแซงบ่พ่อกล้องพังเพราะไม่มีตังค์ซ่อมพี่น้อง ใส่มือเลยพี่น้องเอากินก่อน
แกงปลากำลังหอนๆเลย
เขาบอกว่าช่วงโควิด กินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะข้าวกินร้อน
ส่วนกลางบ่มี
ไม่มีช้อนกลางไม่ต้องล้างมือ
กินแล้วจังละ
กินอะไรจังล่าง
เพราะเพราะว่าเฮาอยู่หน้า
อยู่หน้าอันพอเดี๋ยวควันพี่น้องเลยเทียงหน้าหน่อยเห็ดใหม่เพิ่นสูงเนาะเทียงกันเพิ่นจะง่วงเขาตารางบ่ปีน
คนกับงัวอยู่ด้วยกันก็ได้บ่
ง่วงอยู่ตารางคนอยู่เทิงยามกลางคืนมาแล้วก็ยุ่งสนั่นอยู่แล้วบัดนี้ ยุ่งมาตอมัว
อืม
โอ้ยกินหยากินชา
ดังไพ่เลยยุ่งให้งัวคนกะเสียบหูเสียบตา โหระพา
คุณภาพก็มีแต่กลาง
อืม
โหระพามันจะกลาง กินถูกใบอย่าให้เรือพี่น้องเลยถือเป็นเงินเป็นคำเหมือนว่า
อืม
มันมาปาน
นี่เจ้าแล้วว่าปลาสีบ่มันวิ่งให้ไม่เท่ามือแล้วก็มันก็ดอก
น้ำมันมันกับมันก็ใช่ส่วนลายมีแต่ปลาขะแยงเนาะ
บางอย่างแล้วเสีย
ปลาขะแยงปลาโคด
แซ่บแล้วปลาขะแยง
บางอย่างปรากฏอีกจ้ะ
ปลาโคตรปลาดุกเต็มมาก
มันอยู่น้ำบนนัว
ปลาดุกอยู่แถวน้อง ปลาดุกมักอยู่แถวน้อง
อืมยังบ่นัวอยู่
เฮ้ย มึงเอาไปขี่เพื่อนอ่ะคือสิลาย
อืม
ปลาดุกเนาะ
อยู่น้ำบ่ได้บกจักเทื่อเด้
เขาก็บดุนะวะบักลาย
มันบ่บกหยังวะ
อืมเอาหน่อย
ขนาดเขาตกมื้อนั้นน่ะ ยังบักเลิกๆอยู่
หลายอยู่ความหมักตาลนะ
อยู่ตีนลงไป
ลายอาการโอเค
อืม
โคตรลายเลย
มีเกลือมันไก่นะ
ธรรมชาติพี่น้องใกล้แล่นไปแล่นมาอยู่
พังพังพี่น้องเชียงยังพี่น้อง
อยู่ในโลกของตัวแรง
โอ้เออ
เป็นจังได้มันนี่
เอามาหน้าไก่พอ
สดเด็ดพี่น้อง
สิได้ต้มไก่ซะเนาะมื้อนี้
แบบมันเป็นศูนย์พี่น้องดีนะบ่ลงอันอันนี้
ไก่พอ
เป็นอะไรไหม
ลงแต่นะ
เต็มตีนเลย
บ่กินบ่
ไปจะกินก็กินเลย
จะได้เด้
อืม
ไปไปแล้วไป ขันลงตัวนี้อีกอย่างได้ต้มไก่อยู่
บ่หืม
เคลียร์เคลียร์ไปกินทางนี้มัน
กินข้าวบ่ทันได้แซ่บ่ทันได้อิ่มนี่
อืมบ่กิน
เอาทีเอาเอาเอาพัก
กินแล้วเนาะ
อืม
เอาพักนะจะได้
เอาไปให้มันซะ มันเห็ดปานนี่แล้วก็ได้
นี่พี่น้องเป็นของไก่แหละพี่น้อง
มันไปทางไหนล่ะ
อาหารไก่
อู้ไปทางแซ่
ข่อยรู้อุตส่าห์มุกหอมมาค่ะแท้ไก่ได้จะว่ามาเห็ดแบบนี้เห็ดได้ลงคอเนาะผู้เจ้าเขานั่งอยู่ก็ได้
เนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่กับธรรมศาสตร์หลายก็ได้
แถมมันยังมาขูดอีกนี่ เป็นหอยแดง
อืม
มันธรรมศาสตร์โพดแหละพี่น้อง
เลย บังดู ตีนมันยมเฮ้
อืม มือจนแดง
อืม
ตีนมันขูด
มีบาดแผลอีก
โพดโพไก่พี่น้องเลย
พากไว้
กินข้าวกับไก่สิโคมหมดคนโพดโพ
เขาจะปรับโตวอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติทำลายเฮาพี่น้องแบบนี้เขาสิทำได้ธรรมชาติขึ้นได้แบบนี้พี่น้องโดยการเอามันไปลกโค้นต้ม
หาเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง <laughs> กันแนวนี้ยันนรกคนล้นปีกอยู่พี่น้องเลยโพดโพ
ใครแต่อาหารเขายังเหลืออยู่พี่น้องยังแกงปลาแกงปลากดพี่น้องปลากดหน่อยปลาขะแยงปลากดนั่นแหละอันเดียวกัน
กินแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยอืมแซ่บดีอยู่เด้
นะคะ
เอากระปุ่นพี่นะมัน
อุ้ย
หืม
มันแท้เขาไปกินอยู่ผูไก่ยังไม่เห็นป่าย่าง
อืม
แถมเย็นอีก
แล้วนี่เปล่า
เดี๋ยวเรากินอยู่ตารางเที่ยงหน่อยพี่น้องฮะก็มีแต่แป้น
หลังคายังบ่เห็นบ่
ยังมันมงมันนอนได้ทั้งกะซี
อืม
ทั้งกะซียังอยู่อันหานอะไรบ่เลยพี่น้องเอ้ย
บัวบัว
อืมบัง
ถ้าบุหน้าเพิ่นใส่เพิ่นก็บ่ได้แกะกาบอีกพี่น้องยังแดงอยู่ครึ่งอยู่
หนังกระโตหมดเลยบ่าววุ้นแห้งเอ้ย
ก็แก้สันนั่นแหละ
อ่าเฮาอยู่กับธรรมชาติ
อืมธรรมชาติจะกัดตีนนะผู้มันเป็นไงผู้ปูนตีนลูก
อืม เงยขึ้นยิงเงยขึ้นเออ
ปรับกล่องพี่น้อง
ให้เพิ่นเห็นว่าเฮาอยู่ธรรมชาติอีหลีเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอากลมลงลายบ่เห็นป่าเดี๋ยวสิว่าสิตัว
กล่องกับพี่น้องเอ้ย
กำลังอันเป็นบ่าวบ่ไล่กินตำข้าวปุ้นแบบไก่แบบมันอัน
ไก่ก็อยากเป็นคือกันมาบ่
อืม เพราะบ้านประกาศมาบ่พี่น้อง
หมาป่วง หัวเทียนนี่กายก็ได้ไว้หรือบ่
ผู้ฉะนั้นเลยพี่น้องอยู่บ้าน มาบ่ว่าซั่น
พี่น้องหลังจากที่กินตามขอบคุณแล้วพี่น้อง ไก่มาสางพี่น้อง ต่อมากินแกงปลาพี่น้อง รุ่นแบบว่ามาว่าชิมาสางหัวพี่น้อง <laughs> แดดพี่น้องเอ้ยแดด
ทำนี้